วันนี้เราได้อะไรมากินครับ
ขนม ขนม
ขนมอะไรเนี่ยขนมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบ
รสข้าวโพด
ข้าวเกรียบรสข้าวโพดนะครับ ฟรีบัสโลนะครับฟรีบัสโลครับ ข้าวเกรียบ รสข้าวโพด โอ้โหถุงใหญ่มากเลยนะครับ ถุงมันใหญ่มากเลยนะ นะครับ อือหือดูข้างในดิ ถุงใหญ่ขนาดนี้ข้างในจะเยอะขนาดไหนดู หรือว่ามีแต่ลม โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ดูสิ นู่นครับเนาะ ข้าวเกรียบ
จานใหญ่
นี่ครับ
อืม อืมอืม
โอ้นี่ เยอะมากเลยนะเทไม่หมดนะเทนิดครึ่งเดียวพอมันเยอะ
เออเอาเก็บในตู้เย็นดอก
อ่าอ่าอันนี้ยังเหลือเยอะนะครับเนี่ยเหลือเยอะนะ เทแค่นี้ก่อน
แล้วก็มีรถถังชาร์จแบตอยู่
อืมต้องถามท่านแบบ
นี่รถถังชาร์จแบต หันกระบอกก่อนเนี่ย
อร่อยนะอร่อยไหม
อืม
อืม รสชาติมันใช้ได้เลยนะ มันออกแบบว่า หวานนิดๆ กรอบ มัน หวานนิดๆเค็มหน่อยๆ อือหือ อร่อยมากเลยเยี่ยมมากเลยครับ ชิ้นมันเล็กๆนะ <laughs> แต่ว่าเวลาเคี้ยวมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่
มันเหมือนข้าวเกรียบอะ
ถ้าเป็นข้าวเกรียบแบบแผ่นใหญ่ๆที่เป็นถุงยาวๆนะ
อืม
เนี่ยเวลาเคี้ยวมันจะดังมากเลย อันนี้ไม่ค่อยดัง
อันนี้มันดังหน่อย
ดังแต่ไม่ดังมาก กินอีกอ่ะ